สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ตรงกับวันที่สองพฤษภานะครับ เพิ่งจะผ่านเมษากันมาใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุกหกล้อดัมต่อใหม่นะครับ Isuzu รถห้างนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าสภาพพร้อมใช้ ต่อกระบะกันมาใหม่นะครับเพิ่งจะเสร็จนะครับตอนนี้ก็มาจอดที่ร้าน ทำแอร์นะครับเพื่อที่จะติดตั้งแอร์ใหม่นะครับเดี๋ยวมีติด ติดแอร์ใหม่พร้อมติดฟิล์ม ใหม่ทั้งคันนะครับ ภายในก็เบาะก็ทำใหม่หมดเลยนะครับภายในทำใหม่หมดเลยนะครับ คือเป็นรถที่ ประกอบทำขึ้นมาใหม่ทั้งคันนะครับ ติดแอร์ใหม่ฟิล์มใหม่เครื่องการันตีครับเครื่องแน่นฟิตๆเลยครับคัสซียิ่งสวยนะครับตัวนี้ รหัสคัสซีก็เป็น เอฟ ที อาร์ นะครับเป็นรถห้าง Isuzu หัวก็แบบสไตล์ของ Isuzu Deca นะครับ กันฝุ่นจัดเต็มนะครับ ต่อกันมาใหม่นะครับตัวนี้ ลูกค้าสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดก็ โทรกันเข้ามาได้นะครับโทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับสำหรับเบอร์นี้มีไลน์นะครับอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ทำกันแบบพร้อมใช้นะครับทุกๆอย่างลูกค้าไม่ต้องไปต่อเติมอะไรเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อก็ติดตั้งเป็นตัว เอส ไปให้เรียบร้อยนะครับส่วนสีนี่เป็นสั่งพิเศษนะครับตัวนี้ เป็นสีขาวมุกนะครับสีเบอร์เดียวกับ Isuzu All New นะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับตัวนี้สีสวยมากเลยครับตัวจริง ภายในครบๆสวยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มาจอดที่ร้านแอร์นะครับเพื่อที่จะติดตั้ง ติดแอร์ใหม่เลยนะครับทั้งคันแล้วก็มีการแถมติดฟิล์มให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ขายนะครับลูกค้าสนใจก็โทรกันเข้ามานะครับเพราะรถเพิ่งจะ เสร็จนะครับเพิ่งจะรีวิวกันใหม่ๆนี่เลยนะครับ ต่อใหม่นะครับลูกดัมปั๊มปั่นใหม่นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับ คัสซีสวยมากๆครับตัวนี้ เป็นคัสซีรถห้างนะครับ Isuzu เอฟ ที อาร์ ครับหัวก็เป็นคู่ตัวนะครับหัวเครื่องเกียร์เดิมนะครับช่วงล่าง ทำกันแบบเนียนๆครับ ตัวนี้ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับจะให้ดำเนินการเรื่องเอกสาร เขียนแบบโอนอะไรให้ด้วยยังไงก็คุยได้นะครับหรือลูกค้าจะไปดำเนินการเองก็ราคาที่ประกาศประกาศขายก็อยู่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับ เครื่องดีมากนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามานะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้รถดัมก็จะต่อกันไม่ค่อยจะทันนะครับ มีลูกค้าต้องการอยู่หลายท่านนะครับ ก็บางท่านก็ที่ทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าหากว่าผมนั้นได้โทรตามไม่ทั่วถึงนะครับ เพราะมีหลายเบอร์หลายไลน์นะครับผมก็เลย มาประกาศทาง YouTube หรือ Facebook เลยนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่ทางช่อง YouTube นะครับ เผื่อคุณลูกค้าที่กำลังรออยู่นะครับ กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดคุณลูกค้าได้กดติดตามไว้ใน YouTube นะครับก็วิดีโอนี้ก็จะไปแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับ คุณลูกค้าก็จะได้พบเห็นก่อนท่านอื่นนะครับสนใจก็โทรกันเข้ามาหรือจะแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ช่วงท้ายก็จะมีเป็น คิว อาร์ Code ขึ้นหรือไม่ก็ บันทึกเบอร์ครบสิบตัวก็ขึ้นเลยนะครับสำหรับไลน์นะครับเบอร์ที่มีไลน์ก็คือโทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะครับอันนี้เบอร์นี้มีไลน์เลยนะครับ ทำกันแบบพร้อมเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรต่อครับตอนนี้ก็ยังเหลือติดสติกเกอร์ที่ทางขนส่งเขา ระบุว่าต้องติดนะครับแต่ยังไม่ได้ติดนะครับเป็นเดี๋ยวกำลังเตรียมจะติดอยู่นะครับเป็น สาม เอ็ม นะครับ สติกเกอร์ สาม เอ็ม อย่างดีนะครับตรงนี้ก็จะมีตุ๊กตาเป็น เท่ๆอยู่ สี่ห้า ตัวนะครับเคยสไตล์นี่เคยเคยใส่กันอยู่นะครับก็ใส่ให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ เพราะแบบนี้ก็ทำไปหลายคันแล้วครับสไตล์แบบนี้นะครับ กันฝุ่นจัดเต็มนะครับทางหน้าหลังนะครับ จัดเต็มนะครับ ลูกค้าถึงรถรับรองนะครับไม่ผิดหวังนะครับ ไม่มีพื้นที่ไว้ให้ติชมนะครับเก็บรายละเอียดกันแบบเนียนๆนะครับ ทำใหม่หมดนะครับภายในก็กรุใหม่หุ้มใหม่ทั้งหมดนะครับ แอร์คือต้องเย็นนะครับแอร์ติดใหม่เลยนะครับราคานี้ ติดแอร์ใหม่ฟิล์มใหม่นะครับดัมต่อใหม่เครื่องแน่นๆฟิตๆคัสซีสวยนะครับ จริงแล้วคันนี้ต่อมาราคาแพงกว่าคันก่อนนะครับเพราะเนื่องจากเหล็กเขาขึ้นกันนะครับ ราคาต่อดัมก็ ช่างก็ขึ้นราคาผมนะครับผมก็โดนขึ้นราคาอีกเยอะนะครับ ก็ยังประกาศขายกันอยู่ในราคาเดิมก็น่าจะเป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับราคาที่เปิดกันอยู่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับตัวหลังๆก็คงจะไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นรถสเปคเดียวกันแบบนี้นะครับราคาก็อาจจะมีผิดเพี้ยนหน่อยนะครับ ก็ตลาดมีขึ้นลงนะครับแต่รถ ที่ประกาศขายนี่เป็นรถต่อใหม่นะครับไม่ได้นำรถ กระบะเก่าๆมาต่อมามาซ่อมกันอย่างนั้นไม่ใช่นะครับอันนี้สร้างใหม่ทั้งคันเลยครับไม่ว่าจะเป็นหัวเป็น กระบะนะครับ แอร์ก็ติดให้ใหม่นะครับกันฝุ่นจัดเต็มใช้ผ้าใบใหม่ๆมาใส่ให้คุณลูกค้าเลยนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับ และขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่ทางช่อง YouTube นะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ